Zebra ZT สองสามหนึ่ง เป็นเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดสำหรับงานอุตสาหกรรม ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและคล่องตัว เหมาะสำหรับโรงงาน คลังสินค้า และธุรกิจที่ต้องการพิมพ์ฉลากเป็นประจำ รุ่นนี้สามารถติดตั้งการ์ด Wi-Fi เพิ่มได้ที่ด้านหลังเครื่อง ช่วยให้การเชื่อมต่อแบบไร้สายได้สะดวก ลดข้อจำกัดเรื่องพื้นที่ในการติดตั้ง อีกหนึ่งฟีเจอร์เสริมของ Zebra ZT สองสามหนึ่ง หากมีการอัปเดตระบบปฏิบัติการของเครื่องพิมพ์เป็นเวอร์ชันใหม่ ตัวเครื่องจะสามารถสั่งพิมพ์ฉลากแผ่นสุดท้ายได้ครบ ลดการสูญเสียฉลาก และทำให้การใช้งานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น จุดเด่นก็คือการออกแบบฝาเครื่องค่ะ เมื่อเปิดฝาเครื่องแล้ว ฝาเครื่องจะพับขึ้นด้านบน ทำให้ไม่ไปกระแทกกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่วางไว้ข้างเครื่องค่ะ เรียกได้ว่าการออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้ง่าย และเหมาะสำหรับการใช้งานจริง เดี๋ยวเราลองมา test เครื่องกันค่ะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการแกะกล่องนะคะ เมื่อเปิดกล่องออกมาเราจะพบตัวเครื่อง Zebra ZT สองสามหนึ่ง พร้อมคู่มือการใช้งาน สายไฟ และ ยู เอส บี ค่ะ รุ่นนี้ให้ปลั๊กมาเลือกหลายแบบค่ะ สามารถเลือกการใช้งานได้ตามรูปแบบปลั๊กที่ใช้อยู่จริง ช่วยให้ติดตั้งและใช้งานได้ทันที โดยไม่ต้องหาอะแดปเตอร์เพิ่มค่ะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการใส่ลาเบลนะคะ ตัวเครื่องสามารถใส่แกนลาเบลได้ถึง สอง แบบค่ะ มีแบบ หนึ่ง นิ้วและแบบ สาม นิ้วค่ะ วิธีใส่ลาเบล Zebra ZT สองสามหนึ่ง ทำได้ง่ายมาก เริ่มจากใส่กระดาษลาเบลเข้าไปในตัวเครื่อง จากนั้นดันตัวไกด์สีเหลืองให้ชิดกับขอบกระดาษ ต่อมาให้นำลาเบลลอดช่องพิมพ์แล้วยกหัวพิมพ์ขึ้น เมื่อสอดลาเบลเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ให้ปรับคันล็อกใต้เครื่องให้ตรงกับขนาดของลาเบลที่ใช้งาน ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการใส่ริบบอนนะคะ เริ่มจากนำม้วนริบบอนใส่เข้าไปที่แกนใส่ริบบอน จากนั้นค่อยๆลอดริบบอนผ่านช่องด้านบน มาที่แกนรับริบบอน แล้วหมุนแกนให้ริบบอนตึงพอดี เมื่อใส่ริบบอนเรียบร้อยแล้วให้ยกคันล็อกลง เพียงเท่านี้ก็พร้อมสำหรับการพิมพ์แล้วค่ะ โหมดนี้จะพาไปตั้งค่าเบื้องต้นที่จำเป็นต่อการใช้งานนะคะ ให้เข้าไปที่เมนู แล้วเลือกโหมด Setting ก่อน จากนั้นเลื่อนลงมาจะพบกับโหมด Head Close Action ซึ่งเป็นโหมดที่สำคัญมาก เมื่อเราเลือกเป็นโหมด Calibrate ตัวเครื่องจะจัดตำแหน่งกระดาษให้ตรงโดยอัตโนมัติ ช่วยให้การพิมพ์ตรงมากขึ้นและลดปัญหากระดาษเสียค่ะ ยกตัวอย่างเวลาเรายกคันล็อกหัวพิมพ์ขึ้น แล้วเรากด Pause ตัวเครื่องจะทำการฟีดกระดาษออกมา แต่ถ้าหากไม่ได้ตั้งค่าโหมดนี้ไว้ อาจจะทำให้วางลาเบลไม่ตรงตำแหน่ง ส่งผลให้พิมพ์ไม่ตรง และเสียกระดาษโดยไม่จำเป็น ต่อมาจะเป็นโหมด Reprint นะคะ ให้เลื่อนเมนูลงมาที่ Reprint Mode จากนั้นตั้งค่าเป็น On โหมดนี้จะมีไว้ช่วยในกรณีที่เกิดความผิดพลาดระหว่างการพิมพ์ลาเบล ยกตัวอย่างเช่น ถ้าระหว่างการพิมพ์ลาเบลขาดหายไปหนึ่งแผ่น หรือกระดาษหมดกระทันหัน แต่ไฟล์งานที่สั่งพิมพ์ยังค้างอยู่ ตัวเครื่องจะจดจำข้อมูลงานพิมพ์ไว้ และเมื่อเราแก้ไขปัญหาแล้ว เครื่องพิมพ์จะพิมพ์ต่อไปในทันที ช่วยลดการผิดพลาดในการพิมพ์ ไม่ต้องสั่งพิมพ์ใหม่ทั้งหมด ประหยัดทั้งเวลาและกระดาษในการทำงานค่ะ ต่อมาจะเป็นโหมดนับจำนวนการพิมพ์นะคะ ถ้าเราไม่เปิดโหมดนี้เวลาที่พิมพ์งานเครื่องจะไม่นับจำนวนลาเบล ทำให้เราไม่รู้เลยว่าเราพิมพ์ไปกี่ใบ หากต้องการให้เครื่องแสดงจำนวนในการพิมพ์ ให้เราเข้าไปตั้งค่า Batch Counter จากนั้นตั้งเป็น Enable เมื่อเปิดโหมดนี้แล้ว เราจะสามารถตรวจสอบว่าลาเบลเนี่ยเราพิมพ์ได้ไปกี่แผ่น ช่วยควบคุมงานพิมพ์และลดการผิดพลาดในงานพิมพ์ค่ะ ต่อมาจะเป็นโหมด Connection นะคะ โหมดนี้ใช้สำหรับการตั้งค่าเชื่อมต่อเครือข่ายของเครื่องพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi การเชื่อมต่อผ่านสายแลน หรือการเชื่อมต่อผ่าน Serial Port ในกรณีที่ใช้งานผ่านสายแลน เราสามารถตั้งค่า ไอ พี Address ได้ด้วยตัวเอง เลือกได้เลยว่าจะกำหนด ไอ พี เป็นหมายเลขอะไร เพื่อให้เครื่องเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายได้ตรงกับการใช้งานค่ะ ต่อมาเป็นโหมด Print นะคะ ให้เข้าไปที่เมนู Print จากนั้นเลือกที่ Print Quality ภายในเมนูจะเจอคำว่า Darkness ซึ่งใช้สำหรับการปรับความร้อนของเครื่อง ถ้าพิมพ์ออกมาจาง หรือเข้มเกินไปสามารถปรับส่วนตรงนี้ได้ค่ะ ถัดมาเป็น Print Type ซึ่งเป็นโหมดการพิมพ์ของเครื่องจะมีให้เลือก สอง โหมด โหมดแรกคือ Thermal Transfer ซึ่งเป็นการพิมพ์แบบใช้ริบบอน และโหมด Direct Thermal คือการพิมพ์แบบไม่ใช้ริบบอน ส่วนสุดท้ายคือ Media Type โหมดนี้นะคะจะให้เลือกประเภทกระดาษให้ตรงกับลาเบลที่เราใช้งาน เพื่อให้เครื่องพิมพ์ออกมาได้ตรงตำแหน่งและคุณภาพงานพิมพ์ที่ดีที่สุดค่ะ ต่อมาคือโหมด Wizard นะคะ หากก่อนหน้านี้ได้ตั้งค่าโหมด Head Close Action ไว้แล้ว สามารถข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องตั้งซ้ำค่ะ โหมด Wizard นะคะ โหมดนี้จะมาช่วยการแก้ปัญหาเรื่องการพิมพ์ไม่ตรงตำแหน่ง ให้เข้าไปที่เมนู Wizard จากนั้นเลือก Print และกด Start Print แล้วกดเครื่องหมายถูกตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ ระบบจะมีการแนะนำวิธีการใส่กระดาษให้ถูกต้อง จากนั้นตัวเครื่องปริ้นจะเริ่มทำงาน Auto Calibrate แล้วเครื่องจะพิมพ์ตัวอย่างออกมา เมื่อกดเครื่องหมายถูกต่อไป เครื่องจะเข้าสู่โหมด Print Quality ซึ่งเป็นการตั้งค่าคุณภาพการพิมพ์ของกระดาษและหมึก ให้เลือกไปที่ Set Manual ในส่วนของ Darkness ใช้สำหรับปรับความเข้มของหมึก ตัวอย่างในคลิปนี้จะตั้งค่าไว้ที่ระดับ ยี่สิบ จากนั้นไปที่ Print Speed ไม่จำเป็นต้องตั้งเร็วมาก ให้ตั้งไว้ที่ สี่ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแล้ว เมื่อเราปรับค่าทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทดสอบที่ Print Test Label กันค่ะ หากผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจก็ให้เรากดเครื่องหมายถูกเพื่อยืนยันการตั้งค่านะคะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการตั้งค่าเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด Zebra Z T สองสามหนึ่ง นะคะ หากตั้งค่าตามขั้นตอนนี้ทั้งหมด เครื่องก็จะพร้อมสำหรับการใช้งานจริง หวังว่าคลิปนี้จะช่วยในการตั้งค่าและการใช้งาน หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามเราได้เลยค่ะ หรือดูคลิปอื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ